M. M. M.
อืม
M. Moon.
มวน
Oh, moon, where are you? M. M. Motorcycle. M. M. Mask. M. Masks. Oink, oink. Oink, oink. M.
เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำ
ทำเลย
คิดหน่อย
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เหนื่อย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
เราฝืนทำไม่ดีเบส
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ วันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินไปพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกไปทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นเนี่ยไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
โอ๊ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
จบข่าวแล้วติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครเข็มซ่อนปลายกันต่อนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะณอนัตถกุสเลนะอัตถจริยา ฉลาดไม่ถูกเรื่องก็ไม่เกิดประโยชน์
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปชมภาพความงดงามของใบไม้เปลี่ยนสีซึ่งเป็นสัญญาณเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะครับเกิดขึ้นหลายพื้นที่ทั่วประเทศของจีนครับ
โดยที่เทือกเขาวู่หัวชาในมณฑลเฮหลงเจียงค่ะก็มีนักท่องเที่ยวไปรอชมทะเลหมอกตัดกับใบไม้หลากหลายสีสันที่ดูสวยงามราวกับเมืองในเทพนิยายเลยนะคะลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญตามมารับชมการถ่ายทอดสดการประกวด Miss Grand World 2023 รอบตัดสิน หลังจากรายการ
การทำงานใหญ่ๆทุกอย่างต้องการเวลามากกว่าจะทำสำเร็จ ผู้ที่เริ่มโครงการอาจไม่ทันทำให้สำเร็จโดยตลอดด้วยตนเองก็ได้ ต้องมีผู้อื่นรับทำต่อไป ดังนั้นไม่ควรยกเอาเรื่องใครเป็นผู้ริเริ่มงาน ใครเป็นผู้รับช่วงงานขึ้นเป็นข้อสำคัญนัก จะต้องถือผลสำเร็จที่จะเกิดจากงานเป็นใหญ่ยิ่งกว่าสิ่งอื่น พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร